เอ้ยโยวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเอ่อตัวละครเป็น SSR บวกตัวแรกของ ไอ ดี นะครับ แต่ถ้าว่าผมมีตัวแดงเอ้ยตัวดำไม่พอแต่ผมก็จะสุ่มนะครับอ่าเนื่องจากอยากได้ไงครับ เออเดี๋ยวซื้อตัวดำโชว์เลยแล้วกัน ยังไม่ได้ซื้อเลยนะเดือนกลางเดือนเนี่ย ผมจะซื้อไปที่ห้าใบก่อนนะ เสร็จแล้วค่อยมาซื้อใหม่ ไป ตอนนี้ผมก็มีร้อยหกสิบใบนะ ไป ตาแรกยังไงก็ไม่ได้ผมกดข้ามไปเลย ก็เกลือนะครับ อ่า ก็วันนี้เป็นวันเลือกตั้งพอดีเลยนะ โหเกลือ ครั้งที่สองเกลือ สาม สามก็เกลือ สี่ เฮ้ย ทองหน่อยเฮ้ย ทองหน่อยเฮ้ย ห้าแล้วนะเว้ย หกแล้ว อุ้ย สวย ขอตัวละครหน่อยเว้ยเพื่อน อันนี้รอบที่เท่าไหร่วะ รอบที่เจ็ดนะ ไอ้แปด ทำไมตื่นเต้นอยู่วะ โอ้เกลือ เก้า ไม่มีอยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะ ฟูบุกิ
地獄の吹雪
ไม่ต้องการครับ
といった方が。
ไอ้กาก เฮ้ย เอามาหน่อยก็ดี เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกเกลือแปลกๆวะ เก้าครั้งแล้วนะ แปดสิบ สวย ปีศาจจำนวนมากโผล่มา อันนี้คือผมการันตีว่าผมจะได้เลยนะ เพราะว่าผมมีของลับของทีเด็ดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยังไม่บอกนะว่าคืออะไร อ่า แต่ตอนนี้ผมภาวนาให้ลูกแก้วออกก่อน จะเกลือไม่เอ่ย รอบที่สิบหรือเปล่า สิบเอ็ด ไม่ก็สิบนี่แหละ เดี๋ยวเอาไปดูก่อน ลืมลืมลืม สิบเอ็ด เออ สิบเอ็ด มา สิบสอง สวย ขอหินปลุกตื่นพอ สิบสาม หินปลุกตื่น มีไหม เฮ้ย วันวันว่ะ มีน้อยเนี่ย เฮ้ย เอาละ แม่งเอ้ย โอ้โห มันจะมาให้ไหมเนี่ย ไป ตาสุดท้าย ผมจะต่อยเอา
俺の街に落ちてんじゃ
ถ้าเกิดได้นะ เดี๋ยวผมจะตั้งใจเป็นเด็กดีของพ่อแม่เลย ถ้าเกิดมันออกมานะ ไม่อยากเติมขอร้องล่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เกลือ สุดท้ายแล้วแม่งก็การันตีครับ เดี๋ยว ยัง ยังมีอีก ยังมีอีก โหได้ตั้งอีกสิบเอ็ดใบ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาขออนุญาตไปหาเพชรอีก
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เฮ้ย อย่างน้อยมันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
見逃してやってもよかったの。
เพราะว่าผมได้ หินปลุกตื่นกับตัวละครมันมาแล้วไง เฮ้ย ผมได้สองอันเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
私、私は人。
ก็เดี๋ยวมาแล้วกัน ไป เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วครับ เออ อยู่ดีๆ มันก็ จี เอ็ม ก็แจกอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันมีตัวดำเยอะเพียบเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมรับไปก่อน ดูดิ สิบห้าใบ เฮ้เท่ จี เอ็ม แม่งแจกหนักจริง ของจริงครับ จี เอ็ม เนี่ย ของจริง ของจริง ก็ขออนุญาตไปรับการันตีเลยแล้วกัน ไปไปไปสุ่มละ
俺は元バング先生の二番弟子だぞ。
อันนี้คือผม ผมเออแลกแล้วผมก็สุ่มไป
俺はバイカスタムよろしくゼットマーク
เล่นๆหนึ่งครั้งอะเนาะ มันเลยเป็นแบบเนี้ย
ヒーロータンクトップタイガー参上。おお、俺もやるぜ。あんた、永久なら心強いぜ。
เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ เอเคโคตรเกลือ ตูมเกลือ ฮะ อะไรอ่ะ อะไร โอ้เกมแม่ เกมกาก ก็เดี๋ยวปลุกตื่นแม่งเลย มาเพื่อ เพื่อ หมดคำจะพูดกับเกมเลย มาเพื่อ
この俺にで。
ฮะ ไอ้รอบท้ายเนี่ยมาเพื่อเลย ฮะ จี เอ็ม จี เอ็ม จะมาเพื่อ เพื่อ ฮะ รู้ไหม เสียไปเท่าไหร่ เปิดใช้บวกสี่พัน สี่พัน โอ้โมเมนต์นี้ไม่เคยมีกับคนอื่นสักที ในที่สุดวันนี้ก็ได้มี ไป เรียบร้อยครับ ประสานรวมร่าง ปัง ปัง นี่
怪人どもが大量に湧い
เรียบร้อยครับ เอามาแทนเลย พลังลดแล้วไงอ่ะ ใครแคร์
知っている情報す俺は
ถอดของก่อน ก็ในวันแรกเดี๋ยวผมปั้นไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นคลิปเล่นเจ้า เอ่อ SSR บวกตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาใหม่ มาแน่นอน